สวัสดีชาว RO ทุกท่านนะครับในที่สุดนะครับอาชีพใหม่ Gunslinger นะครับก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาดู skill ต่างๆของอาชีพนี้กันนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงน่าเล่นขนาดไหนครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาดู detail เบื้องต้นกันก่อนนะครับ Gunslinger ก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายนะครับก็คือจะเป็นสายที่ยิงพวก missile ต่างๆนะครับลงมาจากท้องฟ้ากับอีกหนึ่งสายก็คือจะเป็นสาย Gatling gun นั่นเองแล้วก็ detail อื่นๆของ Gunslinger ตัวอาวุธของเขานะครับก็จะตีทุกขนาด 100% เลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับ Gunslinger ยังสามารถใส่โล่ได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงเลยแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่ประจำอาชีพของ Gunslinger เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ให้เราได้เห็นกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูในส่วน skill กันดีกว่านะครับเริ่มกันตั้งแต่คลาสแรกเลยนะครับคลาสแรกนะครับ skill แรกเนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากก็เป็นการโจมตีสร้างความเสียหาย 100% ครับแต่ว่าจะมี skill คู่มาอีกอันนึงนะครับเป็น skill ที่เอาไว้สลับปืนนั่นเองนะครับสลับระหว่างปืนพกปืน shotgun หรือว่าปืนไรเฟิลครับผมสามารถกด skill นี้เพื่อสลับได้แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีการเพิ่มในส่วนของ PATK 25 หน่วยด้วยนั่นเองก็คือตัวของ Gunslinger นะครับ concept ของเขาเนี่ยเวลายิงเนี่ยครับมันก็จะยิงประมาณนี้นะครับก็จะยิงธรรมดานี่แหละติด crit ได้นะครับผมแล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนปืนนะครับตัวโจมตีปกติก็จะเปลี่ยนไปนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นปืน shotgun นะครับก็จะถูก fix ในส่วนของ Attack Speed เอาไว้นะครับผมแต่ว่าก็จะยิงในระยะประชิดแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงหลายฮิตด้วยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิลนะครับ damage ก็จะมาจากระยะไกลแบบนี้เลยนะฮะ ถ้ากลับมาเป็นปืนพกครับ damage ก็จะระยะกลางๆประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น concept นะก็คือสามารถที่จะเล่นไปสลับปืนไปได้ตามความถนัดของเรานั่นเองนะครับผม2 skill แรกจบไปนะครับ3 skill ด้านล่างที่เป็น passive ก็จะแบ่งอย่างชัดเจนเลยที่เป็นรูปนกฮูกนะถ้าเราอยู่ในสถานะปืนพกเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าฮิต10 หน่วยแล้วก็ Attack Speed 20% รูปกระทิงนะครับเวลาเราอยู่ในสถานะ shotgun นะครับผมก็จะทำให้ Attack Speed ของเราเนี่ยถูก fix เอาไว้นะครับผมคือไม่สามารถที่จะยิงเร็วได้อะฮะแต่ว่าศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้กว่า 3 เมตรนะครับจะโดน damage จาก shotgun แรงขึ้นถึง 700% แล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะทำให้ติด stun ด้วยนั่นเองตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของไรเฟิลครับก็คือเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า 3 เมตรเนี่ยจะโดนไรเฟิลยิงแรงขึ้น 200% แต่ถ้ายิงอยู่ไกลกว่า 8 เมตรเนี่ยจะโดน 350% เลยเพราะฉะนั้นแต่ละปืนเนี่ยก็จะมีเรื่องของระยะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับ skill ต่อมาคือ Desperado นั่นเองนะครับ Desperado เนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหาย 1,000% รอบๆตัวเรานั่นเองนะครับเวลาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นการยิงรอบตัวแบบนี้เลยนะก็เป็น skill โจมตีของคลาส1ง่ายๆแบบนี้ครับแต่ว่ามันจะมี การเปลี่ยนถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนปืนนะครับสมมุติว่าเราใช้เป็นปืน shotgun นะครับผมนี่มันก็จะเปลี่ยนท่ายิงครับแล้วก็จะเพิ่มความสามารถมานิดหน่อยนะครับผมก็คือถ้าเรายิงใส่ตัวติด stun เนี่ยจะแรงขึ้น 30% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไรเฟิลนะครับก็จะยิงแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายิงตัวที่ติดเลือดไหลจะแรงขึ้น 30% นั่นเอง และ skill สุดท้ายนะครับของคลาสแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นการปลดอาวุธของศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ย
Okay.
400% ครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ครับใช้ใส่ monster นะครับจะเป็นการลด Attack ของ monster 10% แทนนะครับผมเป็นเวลา 10 วิ นอกจากนี้นะครับยังบวก P damage ให้ตัวเราที่เลเวลสูงสุดเนี่ย 10% เป็นเวลา 10 วิด้วยครับก็เรียกได้ว่าเป็น skill ป่วนด้วย skill damage ด้วยนั่นเองเวลาใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นการยิงออกไปนะแต่ว่า มันจะโดนปลดอาวุธด้วยนั่นเองครับมาต่อกันที่คลาส2นะครับสำหรับคลาส2 skill แรกนะครับ skill Gunfight นะนี่ก็จะเป็น passive ครับเขาบอกว่าเมื่อเรากดสลับปืนนะครับเราจะได้ค่า flee มา 10 หน่วย แล้วก็ Attack Speed มา 10% เป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับต่อไปนะครับผม Chain Impact นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาเราใช้ปืนพกเนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะยิงเพิ่มอีก 2 นัดนั่นเองนะครับต่อมาจะเป็น shotgun ครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาใช้ shotgun นะครับมันมีโอกาส 70% ที่จะยิง 1 ครั้ง มีโอกาส 25% ที่จะยิงเพิ่มอีก 1 ครั้ง และมีโอกาส 5% ที่จะยิงเพิ่มอีก 1 ครั้งนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราติดตอน 5% เนี่ย shotgun เนี่ยก็จะยิงทีละ 3 ดอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการสุ่มดวงนะครับผมว่าคุณจะยิงออกทีละกี่นัดนั่นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของไรเฟิลนะครับก็จะเพิ่มระยะยิงอีก 2.5% ก็จะยิงได้ไกลมากๆครับและ skill ถัดมานะครับจะเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับตัวเราจะขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ skill อะไรไม่ได้นอกจากการโจมตีธรรมดานะครับหรือว่าการยิงนั่นเองนะครับแต่ว่าจะได้รับ stack ของ Sunset ทุกๆ 0.5 วินะครับมันจะลด Defense ของตัวเองเนี่ย 3% นะแต่ว่าจะเพิ่ม Attack ของเราเนี่ย 2% นะครับเป็นเวลา 5 วิแล้วก็สูงสุดเนี่ย 10 stack นั่นเองนะครับคืออันเนี้ยครับพอเราใช้ปุ๊บนะครับมันจะมีวงขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วเราก็จะยืนนิ่งๆนะฮะแล้วก็ยิงได้อย่างเดียวครับเห็นไหมครับว่าเดินไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่า damage ของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นครับอารมณ์เหมือนเราตั้งป้อมครับเนี่ยเราเดินอะไรไม่ได้ใช้ skill อื่นไม่ได้แต่ว่าเรายิงได้ครับแล้ว stack ตรงนี้ก็จะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ damage ก็จะแรงนะก็เอาไว้จังหวะที่คิดว่าไม่มีใครจะเข้ามาถึงตัวเราได้แล้วเราก็กดตั้งป้อมแล้วก็ยิงรัวๆครับแล้วก็ passive ของคลาส2นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราโจมตีปกติแล้วนะครับเราจะได้เพิ่มค่า luck เนี่ย1หน่วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มเรื่องของเจาะเกราะเนี่ย 2%แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุดเนี่ย10 หน่วยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเวลา 5 วิเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรายิงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้าเรายิงเรื่อยๆค่า luck มันก็จะเพิ่ม 10 หน่วยตลอดเวลาแล้วก็เจาะเกราะอีก 20% นั่นเองครับถัดมามาดู skill ของ High Class นะครับ skill แรกจะเป็น skill โยนเหรียญ buff นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการล้าง CC ให้เรานะครับแล้วก็กัน CC เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับแล้วก็จะมีการลด cooldown ของตัวเองอีก 5% ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า 40 วิเนี่ยจะเกิดผลแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ cooldown 25% นะครับตัวรูปแบบ skill เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับปุ๊บเนี่ยเหมือนทอยเหรียญขึ้นไปแล้วก็ไม่ติด CC นะครับแล้วก็จะเดินได้สบายๆครับ skill ถัดมานะครับเป็น skill โจมตีของ High Class ครับ skill นี้จะเป็นการยิง 4 นัด สร้างความเสียหาย 1,200%แต่ skill นี้จะมีการปรับเปลี่ยนตามรูปแบบปืนที่เราใช้นะครับถ้าเราใช้ปืนพกจะมีการเพิ่ม damage เพิ่มเติม 2 ครั้งนะครับถ้าเราใช้ shotgun ก็จะมีทำให้ศัตรูติด stun ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราใช้ไรเฟิลนะครับจะทำให้ศัตรู knockback แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูติดเลือดไหลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันนิดนึงนะครับผมอย่างตอนนี้นะครับ ผมเป็นตัวของไรเฟิลอยู่นะครับ skill ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเต้น b-boy อยู่นะฮะนี่ฮะทำ damage แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนปืนนะครับอันนี้เป็นปืนพกนะครับก็จะกระโดดยิงแบบนี้นะฮะถ้าเราเปลี่ยนเป็น shotgun นะครับเราก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมติด stun ติดเลือดไหลได้ด้วยนะครับ passive รูปกระสุนตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มตีทุกขนาด 10% ไปเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรง่ายๆเหมือนเป็นการเพิ่ม damage ส่วนอันถัดมานะครับก็จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 1,600% ครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันครับนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็ยิง2ครั้งปึ้งๆ
Okay.
นะครับทำ damage เนี่ยฮะ 1,600% ก็อันนี้เอาไว้กรณีที่เราจะวิ่งไล่ใครเนาะมันจะล็อกเป้าคล้ายๆกับการ์ดตัวของโปลิงเหลืองเลยนะครับถัดมาเป็น
Okay.
skill โยนระเบิดนั่นเองครับ skill นี้ก็จะเป็นการโยนระเบิดไปในทิศทางที่กำหนดนะครับสร้างความเสียหาย 1,200% ครับมาดูความไกลกันนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็โยนตุ้มระเบิดไปครับแค่นี้เลยนะมีแค่ damage ล้วนๆนะครับ skill สุดท้ายนะครับของ High Class เนี่ยก็จะเป็น skill buff ตัวเองนะครับที่จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยเป็นธาตุ Holy ครับทุกคนแล้วก็ยังมีการเพิ่มในส่วนของ PATK ไปด้วย 10% แล้วยังเพิ่มเกราะจาก 10% ของ max เลือดเราด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งอาชีพพระในการชนแก้วแล้วเพราะว่าเขาสามารถที่จะเคลือบได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ให้สังเกตนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีเกราะขึ้นมาด้วยนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมคืออันนี้คือแบบว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นธาตุ Holy ตอนไหนเราก็เปลี่ยนได้เลยนะก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็เอาไว้ยิงพวก undead เนี่ยได้แบบ ชิวๆเลยฮะมาเรามาพูดถึงคลาส3กันบ้างนะครับคลาส3เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบ่งเป็น2สายแล้วเนาะคลาสที่ผ่านๆมาเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันอัพได้ทุก skill เลยเพราะว่า skill มันค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าคลาส3เนี่ยเราก็จะต้องเลือกครับผมว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัพทางฝั่งซ้ายเนี่ยตัวเนี้ยครับมันก็จะอัพตัวฝั่งของฉลามไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู skill โดยรวมกันก่อนนะครับผมว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผม skill แรกนะครับก็จะเป็น skill ที่เป็นรูปแรดตัวนี้ครับตัวนี้เขาบอกว่าเวลาที่ทำการโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่จะโยนระเบิดออกไปสร้างความเสียหายเนี่ย 1,600% นะครับโดยที่จะมี cooldown อยู่ที่ 1 วินาทีครับอ่ะก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเวลาที่เรายิงปกตินะครับมันจะมีการขว้างระเบิดออกไปเป็นลูกย้อยๆเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือผมไม่ได้กด skill อะไรเลยแค่ยิงธรรมดาเห็นไหมว่ามันจะมีระเบิดยิงออกมาเป็นลูกย้อยๆทุก1วิทุก1วิเนี่ยคือความสามารถของตัว ที่เป็น passive รูปแรดตัวนี้ครับต่อมานะครับ skill นี้นะครับจะเปลี่ยนความสามารถของ passive ที่มันเป็นแรดนะครับที่มันยิงระเบิดเนี่ยกลายเป็นลูกระเบิดแบบ cluster ครับซึ่งจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 30% แล้วก็ยังโดนศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยอ่ะเราจะยิงธรรมดาให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะครับผมว่าการยิงธรรมดานะครับก็จะมีการโยนระเบิดใช่ไหมฮะแต่พอเรากด buff ตัวนี้ปุ๊บนะฮะระเบิดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นระเบิดที่กระจายออกมาให้สังเกตที่ตัวครับตัวศัตรูเห็นไหมครับว่ามันกระจายออกมาซึ่งมันก็จะทำ damage เป็นกลุ่มนั่นเองแล้วก็แรงขึ้นด้วยครับ skill ต่อมาไม่มีอะไรครับ skill นี้คือ skill พุ่งครับก็เป็น skill เอาตัวรอดนะครับสามารถพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดได้นะครับแล้วก็ cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์เสริมอะไรเป็นพิเศษนั่นเองนะครับนี่ฮะพุ่งเท่ๆแบบนี้เลยอ่ะต่อมานะครับเรามาดู skill สายแรกกันก่อนเลยนะครับ skill passive ตัวนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เราอยู่ในการต่อสู้นะครับเราก็จะได้รับ stack เรื่อยๆทุก 2 วินาทีนั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะนะเห็นไหมว่าตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม stack ขึ้นเรื่อยๆทุกๆ 2 วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเนี้ยจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับเดินเดินอยู่เนี่ย stack คุณก็ขึ้นเรื่อยๆทุก 2 วินาทีครับ skill ถัดมานะครับก็คือ Night Fire Air Raid นั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการล็อกเป้าหมาย 5 คนนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 300% นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเก็บ stack ได้ด้วยนะครับ16 stack นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skill นี้เนี่ยแอนิเมชันเป็นยังไงครับเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับเราจะไม่ได้สามารถเลือกเป้าหรืออะไรได้นะครับแต่ว่ามันจะไปเลยครับนี่ฮะ มันจะยิงแบบนี้ครับก็คือเหมือนมีฮอมายิงนะครับแต่อันนี้เพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือแบบเป้าเดียวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองไปใช้กับ monster ให้ดูครับมาครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กับ monster ที่อยู่เป็นกระจุกแบบนี้นะครับผมว่าแอนิเมชันจะเป็นยังไงครับพอเรากดปุ๊บนะฮะ นี่ฮะมันจะมีการแยกออกไปยิงครับถ้าเป้าหมายตายแล้วมันก็จะจับเป้าหมายใหม่แบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องด้วยนะฮะเนี่ยฮะเป็นไงเหมือนกับการเรียกฮอออกมายิงนะครับแบบสบายๆฮะลองนึกสภาพนะครับถ้าเกิดเป็นสุลต่านใช้นะครับโอ้โห มันเหมือนกับรูปปั้นขนาดเล็กๆครับที่คอยจะล็อกหัวคุณไปด้วยนะครับแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนั่นเองฮะ อ่ะมาถึงท่าไม้ตายของสายนี้กันบ้างครับท่าไม้ตายนี่นะครับมันจะยิงลูกระเบิดลงมาจากท้องฟ้านะครับสร้างความเสียหาย 2,500% นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างพื้นไฟทำความเสียหายไฟ 1,720% แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเก็บ stack เต็ม 100 นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กับมอนให้ดูเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมไม่ต้องเก็บ stack ให้เต็มก่อนไม่งั้นนะครับมันจะใช้ไม่ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ stack ให้เต็มนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคเต็มแล้วนะฮะตอนนี้สังเกตดีๆนะครับกดปุ๊บนะฮะเป็นไงฮะมันจะเรียกฮอออกมายิงนะครับแล้วก็มีพื้นไฟออกมาแบบนี้เห็นไหม จะมีพื้นไฟออกมาเนี่ยเกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายซึ่งไอ้พื้นเนี่ยก็อยู่เป็นเวลา 8 วิเลยครับ skill ต่อมานะครับเป็น skill สาย support นะครับอันนี้จะเป็น Air Drop ครับพอเรากดแล้วนะครับมันจะเป็นการ heal ให้เพื่อนนะครับ 10% นะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการบวก PATK 10% ด้วยนะครับแล้วก็ยังเพิ่ม Move Speed อีก 10% เป็นเวลา 120 วิครับเวลาใช้นะครับก็จะเป็น Air Drop ตกลงมาแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็มีการ heal ด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะแล้วกดได้รัวๆนะกดได้รัวๆอาจจะเป็นจังหวะหนีแล้วเราก็ฮิลแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม Attack ให้ตัวเองได้ด้วยนั่นเองฮะและ skill สุดท้ายนะครับก็คือ Covering Fire นะครับ skill นี้นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราจะได้ buff เป็นเวลา 4 วิครับแล้วก็ในขณะที่เรามี buff ตัวนี้เมื่อเราโดนโจมตีนะครับมีโอกาสที่จะยิงสวนหรือว่าทำ damage สวนไปนะครับที่เลเวลสูงสุดเนี่ย 2,000% นะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.5 วิเลยนะครับหรือแม้แต่การโจมตีของเราเนี่ยก็สามารถทำให้ติดเอฟเฟกต์นี้ได้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับพอเราใช้แล้วเราจะได้ stack มาถึง 12 หน่วยนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันทำงานอย่างไรนั่นเองนะครับก่อนอื่นเราจะหามอนที่มันตีเราก่อนนะฮะนี่ครับไอตัวนี้มันตีเราใช่ไหมฮะพอเรากด buff ปุ๊บนะฮะดูนะครับเห็นไหมครับผมอันนี้คือผมไม่ได้โจมตีอะไรเลยแต่ว่ามอนเข้ามาตีเรานะครับและมอนก็ตายไปเองครับเพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ของ skill นี้ฮะเห็นไหมฮะมันจะระเบิดสวนไปเลยตอนที่เรามี buff นะครับแต่ว่า buff มันก็ไม่ได้ยาวมากครับประมาณ 4 วินาทีฮะเนี่ยเห็นไหมก็จะสวนระเบิดไปนะครับก็ค่อนข้างดีครับเพราะว่า คือนอกจากที่เราจะตีเขาได้แล้วเนี่ยเวลาเรากด buff เนี้ยเขาตีเรามาเขาก็เจ็บเองด้วยครับ ถัดมานะครับเรามาดูสาย Gatling Gun กันบ้างนะครับสำหรับสาย Gatling Gun นะครับ passive ของเขาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสังหารเป้าหมายได้ เราถึงจะได้ stack 2 stack นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของสายนี้เลยเนี่ยคือถ้าเกิดคุณฆ่าไม่ได้ คุณก็จะเก็บ stack ได้ยากนั่นเองนะครับหรือใครอาจจะอัพ skill ไปเป็นแนวไฮบริดก็ได้ เพราะว่าอัพตัวนี้ก็สามารถอัพตัวนี้ได้เพื่อให้ stack ของเราเนี่ยขึ้นได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเรารอดู skill ต่อไปก่อนนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนครับโอเคครับ มาถึง skill ฉลามนะครับ skill นี้เนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีธรรมดานะครับเป็นปืน Gatling Gun ครับทุกคนนะครับแล้วก็ตัว Gatling Gun เนี่ยมันจะทำให้ Attack Speed เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมแล้วเวลาที่ยิง Gatling Gun เนี่ยจะได้รับ stack ที่ชื่อว่า Gatling Fever แล้วก็ Gatling Marker นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gatling Fever เนี่ยจะมีการเพิ่มในส่วนของ Attack Speed เนี่ย 3%ต่อ 1 stack นะครับ แต่ว่าจะลด Move Speed ของตัวเอง 1%ต่อ 1 stack ครับ ซึ่ง stack ได้สูงสุดถึง 32 stack เลยทีเดียวนะครับ ก็คือยิ่งยิงไปเนี่ยเราก็จะยิ่งยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะเดินช้าลงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวของGatling Marker นะครับที่มันจะติดตรงนี้นะครับผมก็จะมีการทำ damage ระเบิดใส่เป้าหมายเนี่ย 1,800%นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละปืนเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันไป ถ้าเป็นปืนพกเนี่ยก็จะมีระเบิดเรื่อยๆ ทุกๆ 0.2 วินะครับหรือถ้าเป็น shotgun ก็จะมีการแปะ mark 8 stack นะครับหรือถ้าเกิดเป็นไรเฟิลก็จะมีการแปะ mark เนี่ย4 stack นะครับและนอกจากนี้เนี่ยการโจมตีปกติจะยังมีการเพิ่ม damage อีก 200%ด้วยนั่นเอง และทุกครั้งที่เราอยู่ในโหมด Gatling Gun นะครับและโจมตีปกติเนี่ยจะได้รับ stack 2 หน่วยด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือการยิงแบบปกติที่เราเห็นกันมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดตัวฉลามปุ๊บนะฮะมันจะเปลี่ยนเป็น Gatling Gun แล้วก็รัวแบบนี้เลยฮะ มันจะรัวแบบนี้เลย แล้วคุณสังเกตว่ามันจะมีระเบิดด้วยนั่นเองนะฮะ ก็จะรัวประมาณนี้ และ Attack Speed ของคุณเนี่ยก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าตัวของmove speed เราก็จะช้าลง แล้วก็มันจะมีเรื่อง gap ความห่างของ cooldown อยู่นิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถนะครับของสาย Gatling Gun ครับ คือค่อนข้างที่จะรัวมากๆครับ และอันต่อมานะครับก็จะเป็น buff ที่เสริม Gatling Gun ครับ ก็คือเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยเราจะได้ Gatling Fever ทันที 20 stack เลยนะครับ ก็คือมัน max 32 แต่พอกดปุ๊บมันได้ 20 เลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถได้รับ Gatling Fever ทุกๆ 0.5 วิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยก็จะขึ้นได้เร็วมากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราก็คือกดตัวฉลามแล้วก็กด buff ตัวนี้แล้วก็ยิงครับ มันก็จะยิงเร็วตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Gunslinger เนี่ยเป็นสายที่ยิงเร็วมากๆ แต่ว่าคุณก็ต้องใส่โล่เพื่อลด Attack Speed ตัวเองด้วยอยู่แล้วนะฮะเพื่อเสริมความถึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยการที่เราเก็บ stack ได้เร็ว เราก็จะยิ่งยิงได้เร็วนั่นเองครับ skill ต่อมานะครับเป็น skill โยนระเบิดนะครับ skill นี้นะครับก็จะมีการสร้างความเสียหายเนี่ย 2,000% ครับผม นอกจากนี้นะครับผมก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดตาบอดนะครับ แล้วก็ลดค่าฮิตแล้วก็ค่า flee ของศัตรูเนี่ยถึง 70%นั่นเองนะครับ skill นี้สามารถใช้ช่วยในการเก็บ stack ได้ 20 หน่วยด้วยครับ เวลาเรากดใช้นะครับ มันก็จะเป็นการเข้าไปโยนระเบิดแบบนี้ ประมาณนี้ 2,000%เนี่ยก็ถือว่าแรงพอสมควรครับ แต่ก็ไม่ใช่ skill damage หลักๆครับ แค่หลักๆเอาไว้ CC ศัตรูแล้วก็เก็บ stack ให้เราครับ และมาถึง skill ท่าไม้ตายของสายนี้ครับ ก็คือท่า RIP นั่นเองครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการซูมหัว 1 คนนะครับ และทำ damage 4 ครั้ง 2,500%และ damage ครั้งสุดท้ายอีก 1 ครั้งเนี่ยทำ damage 5,000%นั่นเองนะครับ และ 5,000%นี้เนี่ยจะโดนไปยังรอบๆกระจายด้วยนะครับผม skill นี้จะใช้ได้ต่อเมื่อคุณเก็บเกจเต็มถึง 100 นั่นเองนะครับให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นเหมือนกับ skill ของอาชูราระยะไกลก็ได้ครับผมเวลายิงนะครับผมก็จะสามารถ ยิงจากระยะไกลได้เลยครับ แบบนี้ฮะซูมครับ แล้วก็ยิงปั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 งนะฮะก็จะโดนทั้งหมด 5 ฮิตด้วยกันนะครับ cooldown ก็ประมาณ 18 วิครับ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็ยังสามารถใช้ Gatling Gun ยิงเก็บ stack อะไรต่างๆได้ครับหรือว่าจะเป็นการโยนระเบิดอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้เห็น skill preview แล้วข้อมูลต่างๆของ Gunslinger แล้วนะครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถูกใจสายนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ หรือมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับอาชีพนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROO ต่อไปด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ